โอ้ย
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซิคาด้ามาร์เก็ต จับมือ ซิคาด้ามาร์เก็ตครับ ไปดูข้างในไปดูข้างในกัน ผีเสื้อ ป้าสงกรานต์
ฝนตก
สั่งเรื่องหันมาหาแม่เหรอ ป้า
ไปดูโขนกัน ไปลงไป ว้าว ดังดูพี่เล่น ป้าเอาตังไปให้เขาหน่อย ให้ลูกเอาตังไปให้เขาหน่อย
ไม่มีตังค์เลย
ไปเร็ว ว้าว พี่เล่นดนตรีอยู่นะคะ ยูทเก่ามากนะคะ
ข้างในกัน
โอ้พี่เล่นเพราะมาก ดังไปดูสิ
เออ
โอ้ยไปดู
ที่ดูน้องผู้ให้
ใส่กล่องลูก
ที่ขอประกาศ แต่ถ้าเราหาให้ไม่ผู้เห ไม่ใช่มาละลายอยู่ที่มาคูหาไม่ต้องคนกับน้องไม่ใช่กัน เราไม่ใช่กัน
ดังไปยืนดูใกล้ๆสิ
ไม่แบ่งคนละครึ่งนะ ฮะ ไม่แบ่งคนละครึ่งเออคนละครึ่งยังไง ก็
อุ้ย
ต้องเอาขึ้นไปที่ข้างล่างไม่ได้คนเป็นพยายามจะขาดทุนเงินลาดีกว่า
ไปดูอะไรแบบนี้ไหมลูก
ไม่ใช่คนขาดน้ำบาง
อุ้ยเขาเปลี่ยนแปลงร่างแล้วอ่ะ
ตาย
เขาเล่นอะไรลูก ไปดูสิพี่เล่นอะไรอยู่ ดังคะ
ดูพี่เขาทำอะไรอยู่
ไปดูพี่เล่นอะไร สงสัย สงสัยว่าพี่เล่นอะไร คนก็มาดูเยอะมากเลย แสงไฟมันสะท้อนนะ อยู่แถวไหน ไม่ใช่เรามาอยู่หน้าเวทีเขามีโชว์ไหมหรือยังไง มีโชว์เหรอ ไม่เห็นมีเลย เอ่อคนก็มารอดูนะ แต่ว่าไม่มี ค่ะก็จะมีการแสดงนะคะ
เมื่อกี้แค่หยอกครับเมื่อกี้แค่หยอก
เอานอนจริงปะเนี่ย
เอานี้ ทำไมอ่ะ มันยาวมันยาว โอ้โหมันยาวจริงๆนะครับครับ ถ้าจะยาวเท่ากับตัวผู้บอกเลยนะครับเนี่ย และฝาก
คนเยอะมากนะคะ
เด็กๆเตือนผู้ปกครองด้วยนะครับว่านี่เป็นการแสดงความสามารถพิเศษ เด็กก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ
โห
ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าผู้ปกครองทำแล้วมีความสุขก็ตามนะครับอย่าหาทำนะครับ โอ้ย โอ้ย
เขากินลูกโป่งจัง
หมดไหม
แล้ว
โอ้ยหมดไหม แล้วก็หมดจริงๆด้วย
เรานั่งตรงนี้ได้ไหม
บรรยากาศตลาดนะคะ ดีมากเลยนะทุกคน ว้าวคนเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย คนเยอะมากเต็มตลาดเลยมีดนตรีสดนะคะ มีดนตรีสด อ้าวบรรยากาศ สวยมากเลยนะคะ ของเยอะของขายเยอะมากเลย ของกินก็เยอะ คนเยอะมากเลยค่ะช่วงเทศกาล โอ้โห เสียงดีด้วยนะ นักร้องเสียงดีนะคะขอโอ้มีกุ้ง มีหอยหวานด้วย ว้าวพาเดินดูร้านของกินนะคะ อันนี้ ดูทุกคนดูกุ้งอ่ะ สุดยอดเลย ร้านอร่อยทุกร้าน โอ้โห ดูของว้าว ทุกคนค่ะของกิน อะไรนะ ของกินแบบ สุดอลัง อยากกิน โอ้โห ทุกคน โอ้โห ของกินแบบ สุดอะ ไปอยากได้อะไรไหม น้ำมะพร้าวนะคะ ของกินเนี่ยอ้าว โอ้ แม่ก็เดินเร็วมากนะ ของเยอะมากนะคะทุกคน มายงชิด ไม่มีของกินเล่นเลย จะได้ซื้อไปกิน มีแต่ของกินอิ่มอ่ะอ้าว คนดูโอ้โหหอมมากป้าไหม ป้าเอาไหม เคฟ แม่จะกินเคฟได้ไหม ร้านข้าวขาหมูนะ โอ้โห ร้านยำ โอ้โห บรรยากาศนะคะบรรยากาศข้างในตลาดนะคะ โอ้คนเยอะมากนะโอ้โห ไปดูน้ำมะพร้าวกัน น่ากินมาก เรายังไม่ได้เดินเดินดูร้านค้ากันเลยนะ ร้านคูปองที่ไหน โอ้นี่ไงของกินป๊าป๊ามาซื้อน้ำนะคะ ลูกสาวก็งัวเงีย <laughs> เหนื่อยอะสิ หาของกิน ไอติมน่ากินมากเลย อ้าว เรามาดึกแล้วนะคะ คนก็น่าจะเริ่มแบบว่าน้อยลงแล้วนะคะ ตลาดน่าเดินมากอ่ะเดินไปสิคะโกโกวา ตลาดน่าเดินมากนะคะของแบบน่ารักนะคะหนูสติกเกอร์ลูก
ไม่เจอเหรอ
เนี่ยสติกเกอร์
เอา จะเอา
แล้วเดี๋ยวเดินดูก่อนได้ไหมอ่ะ เดินดูก่อนได้ไหมมันมีอะไรบ้างว้าว สวัสดีหัวหินไหมเสื้อหัวหินไหม
บายสีอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยสวยจังเลย
เจ้า
จ้างนาฬิกา
มา ที่ระบายสีอยู่ไหน
เออเดี๋ยวกำลังจะพาไปหาที่ระบายสีอุ้ยไปดูนู่นสิที่เขาระบายสีอันนี้ ใช่ตัวนู้นไหม อุ้ยดูหวีสิ นี่ นี่ไงหวี หวีแต่งได้นี่ไงนี่ระบายสีไหม อุ้ยทำไมพี่ก็ทำสวยน่ารักจังเลย ว้าว อืม ของเยอะมากเลยนะคะที่ตลาด
ไหนที่ระบายสีอ่ะ
นะคะบรรยากาศแบบ แม่มาสายแล้ว
อือ
อ่ะจับจับจับ ว้าวจ้างลูกเครื่องบิน หุยจ้างลูกเครื่องบินเยอะแยะเลย ว้าว ของใช้ เต็มเลย ว้าว อุ้ยนี่ไม่สร้อยจ้างนี่ไงสร้อยที่หนูชอบใส่อ่ะ ดูดิมีแหวนด้วยนะแหวนเจ้าหญิงก็มี ไปดูสิชอบในนี่นะคะเครื่องประดับ
มัวแหวนอะไรไงแม่
แหวนอันไหนดี แหวนเจ้าหญิงไงแม่รู้ว่าหนูชอบ อืม มีเยอะมาก อันไหน อันนี้เหรอให้ป้าจ่ายตังค์ ป้าจ่ายตังค์พูดจี ใส่เลย ไม่ไม่เขาจะใส่เลย หนูเอาสร้อยไหมมีสร้อยคิตตี้นะ อุ้ย สวยมากอุ้ย เอาอันไหนอะสวยมาก เยอะมากนะคะ โหจังดู เครื่องประดับ อุ้ยนี่สวยมาก หนูว่าดูนี่อะไร มีเจ้าหญิงด้วยนะจัง มีเจ้าหญิงด้วย
อ่ะ
อ๋อ ก็คือมันจัดบ้านนั่นไง อันนั้นแม่แม่หมายถึงอันนั้น ไป ไปกันต่อไปกันต่อไปหาที่ระบายรูประบายสีนะคะ
มีระบายสีอยู่ไหน
ระบายสีใช่
เฮ้ยอีกนิดนึงก็จะใกล้ถึงแล้ว
นี่ จะใกล้ถึงแล้วเหรอโอ้ยมีพัดน่ารักจังเลย
ถึงแล้ว
จังพัดเล็กน่ารักมาก
อีกนิดเดียว
คนเต็มตลาดเลยนะคะเนี่ยคนแบบ
สวยไหมอ่ะ
เดินชนกันอยู่เนี่ย คนเยอะมากเลย ตัวเล็กเขาอยากไประบายสีนะคะ ไปวาดรูประบายสีนะคะ ที่ตลาด อือหือดู พวกนี้เป็นงานฝีมือนะคะ ว้าว อ้าวเราไม่ฟังดนตรีเหรอ
เราจะไปหางานศิลปะ
เอางานเขาหางานศิลปะอยู่นะคะ เขาไม่ฟังดนตรีเลย โอ้ยจังดูสิ อาลูกไป ของเยอะมากนะคะ ของเยอะมาก ตัวเล็กแบบ อยากไปวาดรูประบายสีไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า โอ้ มีนี่ โอ้โห สวย สู สวยมาก มีแต่สวยๆนะทุกคน โอ้โห ดูงาน ให้ป้าหาให้สิ ไปลูกไปทางนู้นไปตามป้าไป โอ้ เขามีแสดงดนตรีนะตัวเล็กเดี๋ยวนะ แสดงดนตรีนะคะ เนี่ย เขามีคนโชว์แล้วก็จะมีคนมานั่งดูเยอะแยะเลยนะคะทุกคน ว้าว แบบนี้ดีมากเลยนะคะโหทุกคนดู มีนั่งให้พี่เขาวาดรูปได้ด้วยนะ เนี่ย วาดรูปเหมือนนะ นี่คือติดกระเป๋านะ อันนี้ก็ติดกระเป๋าลูก อันนี้เป็นงานฝีมือ นะคะ นี่ก็จะเป็นงานแบบ กิจกรรมภาพวาดนะคะ ตรงนี้สวยมากนะนะที่เขาโชว์งานแสดงนะคะ โอ้โห นี่นะ คนลุมเลยอ่ะ คนลุมดูเลยค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะโชว์ ภาพวาดตรงนี้นะคะ ก็จะมี ว้าว สวยมาก สวยมาก ว้าว
ว้าวสวยจังเลย
สวยมากนะคะ เนี่ยก็จะเป็นล็อกแบบโชว์อย่างนี้นะ
ข้างในสวย สวยมากสุดเลย
ว้าว
โอ้
โอ้ทุกคนค่ะ
โหเนี่ยจริง
สวยมาก สวยมาก โอ้โห
นี่ขั้นสุดอ่ะ
สวยมากนะคะ โอ้ยจัง ทำรูปเหมือนเน่ไหม มาดูนะคะ รูปเหมือน พี่เขาเก่งมากนะคะ งานศิลปะนะคะ โชว์แบบเยอะมากเลยนะคะ
จ้างมา
อืม นี่พี่กำลังวาดรูป ว้าว สวยมากนะคะทุกคน งานโชว์
โอ้
คืนแล้วค่ะ คืน เดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเล็กเขาเหนื่อยมาก วันนี้ตัวเล็กเขาเพลียมากใช่ไหม อ้าวง่วงนอน มีเด็กง่วงนอนแล้ว อ่ะปิดคลิปก่อนฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้ว
โอ้ไม่เอาแล้วอ่ะ ป๊าป๊าฝากแล้วกันนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนเน่ด้วยนะครับ
โอเค
เนเน่หมดสภาพไปแล้ว
โอเคสลบค่ะ มีเด็กสลบอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวกลับ คอนโดกันแล้วค่ะ เพราะว่าหมดแรงแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ให้เนเน่ด้วยนะคะ